สวัสดีนะครับนะครับ สวัสดีท่านที่ผู้ติดตามช่อง YouTube ของผมอยู่นะครับมามีสมาชิกหลายๆท่านนะครับติดตามอยู่แล้วก็ท่านที่เข้ามาสอบถามเรื่องสินค้าเรื่องของกล่อง Zello ต่างๆนะครับกล่อง Zello กล่องลิงก์ต่างๆสายลิงก์ต่างๆจะให้ทำกล่องประมาณนี้ออกแบบมาเป็นแบบนี้ได้ไหมต่อสายแบบนี้นะก็ทักแชทเข้ามานะครับตอนนี้ผมก็ผลิตจะไม่ทันอยู่แล้วนะครับ วันวันหนึ่งเจอสามกล่องก็แทบจะนอนตีสองตีสามอยู่แล้วนะครับดึกมากๆนะครับดึกมากๆเลยนะช่วงนี้ก็ค่อนข้างนอนดึกนะครับแล้วก็มีสายลงสายลิงก์นะครับท่านก็บางท่านก็กลัวไม่ได้ของก็โอนตังมาเลยนะครับก็โอเคนะครับขอบขอบขอบคุณนะครับท่านที่สั่งมงสั่งไมค์ไว้ก็รอรับสินค้านะครับบางท่านก็โอนตังมาเลยนะกลัวผมไม่ทำให้ผมทำให้ทุกคนนะฮะ ทำให้ทุกคนนะทำให้ทุกคนนะไม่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 ทิ้งลูกค้านะถ้าลูกค้าอยากได้นะราคาผมก็ให้ทุกคนจับต้องได้ไม่อยากให้มันแพงมากนะครับอยากให้ทุกคนจับต้องได้เอาไปใช้คุ้มให้ใช้งานคุ้มนะครับ ซื้อท่านซื้อในราคานี้ไปก็ให้คุ้มในการใช้งานนะครับโอเคนะโอเคเข้าเรื่องวันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องของวิทยุสื่อสารเบนสันนะครับเบนสันเครื่องแดงความถี่สองสี่ห้าเมกะเฮิรตซ์นะครับรุ่น บี อี นะครับ บี อี สองสี่ห้า เอ นะครับโอเครุ่นนี้เนาะสวยงามนะครับสวยงามนะครับผมถือว่า เบนสันทำรุ่นนี้นี่โดนใจผมเลยอะสวยอะครับนะรุ่นนี้ค่อนข้างอึด ถึกทนเลยนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะเป็นความถี่นะครับเอ่อสองสี่ห้าคลื่นความถี่ประชาชนนะ อ่าร้อยไอ้ห้าวัตต์นะครับห้าวัตต์นะครับเป็นรุ่นห้าวัตต์นะครับนะถือว่าโอเคเลยนะ นะดูให้ดูแบตนะครับ แกะแบตก่อนนะนี่นี่นี่นะครับถูกต้องตามกฎหมายนะ มีกสทชในตาคุดด้วยนะครับนะนะฮะ ห้าวัตต์นะอ่า บี อี สองสี่ห้า เอ นะครับตัวเสา ตัวเสาเป็นรุ่นแบบนี้นะเป็นแจ็ค บี เอ็น ซี นะไม่ได้เป็นรุ่นเกลียวนะรุ่นนี้นะ ถือว่าสวยงามนะครับไม่ขี้เหร่นะ เออเราหน่วยงานรปภที่สั่งผมไปใช้ก็เยอะนะ ถือว่าเยอะนะแล้วก็ผมก็มีบริการหลังการขายด้วยนะครับถ้ามีแบตมีปัญหาอะไรวิทยุมีปัญหาอะไรก็แจ้งเข้ามานะครับก็ไปรับไปรับถ้าไปรับได้ก็ไปรับนะครับเพราะบางทีถ้าสั่งมาแล้วไกลมากก็อาจจะต้องให้ท่านส่งพัสดุมานะครับผมก็ยินดีบริการนะหน้าจอนะครับนะเดี๋ยวเปิดดูดิติดไหมถ้าผมอ่าโอเคเห็นไหมครับ สวยงามนะอืมแปดสิบวัตต์นะ นี่ครับนะความถี่นะ นะโอเคถือว่าสวยนะรุ่นนี้เปิดรุ่นนี้บอกได้เลยว่าเปิดบล็อกได้นะครับ มีวอล์กในตัวนะครับอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปที่ผมเคยสอนเรื่องวอล์กกด F แล้วกดวอล์กท่านก็เอาเอาปากท่านน่ะยกวิทยุสื่อสารมาโดยที่ไม่ท่านไม่ท่านกดไม่ต้องกดเงี้ยไม่ต้องกดเงี้ยไม่ต้องเสียเวลากดก็ไม่ต้องกดเลยท่านก็ปากท่านมาจ่อที่ตรงไมค์ตรงนี้ถ้าเปิดบล็อกแล้วนะมาจ่อเสร็จปุ๊บเสียงก็เข้าเลยนะครับเสียงก็เข้าไปเลยข้างในนะครับเหลือแต่ถ้าท่านจะกด พี ที ก็ได้นะครับเป็นการการเรื่อง save ของ พี ที นะครับเปิดบล็อกปุ๊บท่านก็ปากมาจ่อตรงเนี้ยเหมือนเอาวิทยุขึ้นมายกพูดนะครับแล้วก็ส่งออกไปเลยนะครับ บี อี สองสี่ห้า เอ นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับนะ ในกล่องมีคู่มือนะครับนี่คู่มือนะ มีคู่มือหนึ่งอันนะครับมีใบรับประกันนะครับมีอะไรแถมอีกไหมโอ้โหรุ่นนี้ดีครับนะแปดสิบช่องมีหูฟังนะครับ หูฟัง เอฟ บี ไอ อะครับหูฟังแบบตำรวจอะที่ใช้นะครับในการติดต่อสื่อสารท่านก็ไปเสียบกับคู่กับตัวนี้นะครับคู่กับวิทยุมันนะอ่าโอเคมีที่แท่นชาร์จเนาะ มีแท่นชาร์จนะครับมีคลิปหลังด้วยนะครับมีแบตตัวนี้แบตตัวนี้ นะครับแล้วก็มีเชือก นะแบตก็เป็นเราท่านก็ใส่ก็มีเชือกนะครับนะนะครับ ถือว่าโอเคนะรุ่นนี้มีหูฟังให้ด้วยนะครับคู่มือมันนะครับนี่คู่มือนะคู่มือสวยงามนะ เป็นสันนะครับตัวนี้นะ นะเออนะครับมีแปดสิบช่องนะครับรุ่นนี้นะครับถ้าท่านยังคิดว่าท่านไม่ต้องใช้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบช่องก็ใช้แปดสิบช่องนี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ ถือว่าโอเคแล้วใช้ที่จริงอ่ะใช้เป็นใช้ในสวนใช้ในไร่นะครับใช้ในหน่วยงานเอ่อรปภนะครับผมถือว่าโอเคนะไม่ได้ขี้เหร่นะถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคเลยแหละความนะฮะ นะ แป๊บนึงครับ ยัดไม่ลง โอเค นะโอเคนะยัดลงแล้วนะครับนะกล่องก็สวยงามกล่องดำเลยนะครับ กล่องดำเลยนะครับอ่าฮะเนี่ยตัวเครื่องตัวนี้นะ นะถือว่าสวยนะเสาก็โอเคนะเสานะเปลี่ยนได้นะถ้าถ้าท่านไม่กลัวไม่ไม่ไกลก็เปลี่ยนเป็นเสาสไลด์ได้นะครับ สไลด์ได้นะครับ แบตเตอรี่ก็อึดนะรุ่นนี้นะ นะผมถือว่าโอเคนะแล้วแถมอย่างหนึ่งว่ามี เอฟ เอ็ม Radio นะครับ เอฟ เอ็ม Radio นะครับรุ่นอื่นๆที่ผม present ไปนะครับนะเช่น เจ บี เจ็ด ก็มี เอฟ เอ็ม Radio นะ นี่ก็คือรุ่นเนี้ยเนี่ยฟัง เอฟ เอ็ม ได้นะครับเห็นไหมความถี่เจ็ดสิบหก อ่าถึงหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์มาบางทีไปฟังแล้วไปคุยกับเพื่อนแล้วมันว่างจัดเพื่อนไม่มาท่านเปิด เอฟ เอ็ม ฟังเลยครับ มีเสียง เอฟ เอ็ม เข้าเลยนะครับก็คือท่านวิทยุสื่อวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะครับประมาณนี้แต่ได้ เอฟ เอ็ม อย่างเดียวนะ นะครับมีวอล์กด้วยนะครับนะฮะนะ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยรุ่นนี้นะครับอ่าฮะ memory ทั้งหมดนะครับ memory ทั้งหมดนะครับอ่า ร้อย ยี่สิบแปด memory นะครับนะฮะอ่าแปด memory นะครับเสียงอาจจะดังเลยนะผมผมอัดตอนฝนตกพอดีนะครับนะรุ่นนี้นะสวยงามนะ สวยงามนะเบนสันนะครับสวยงามเลยนะที่บ้านผมฝนตกแรงมากนะครับนะ บี อี สองสี่ห้า เอ นะครับท่านที่ต้องการนะสนใจนะครับไปใช้ในหน่วยงานรปภหน่วยงานไปใช้ในสวนไปใช้ในเขาเรียกอะไรในอีงานอีเวนต์ในงานคอนเสิร์ตใช้ได้นะมันไม่ใหญ่มากเล็กกระทัดรัดนะครับสวยงามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับนะมีอะไรก็สอบถามในช่อง YouTube มานะครับแล้วก็ add ไลน์ผมไปนะครับแล้วก็ทักมานะครับต้องการนะอันนี้เครื่องใหม่นะ ไม่ได้เครื่องมือสองนะฮะเรื่องของใบอนุญาตก็อย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปนะครับอ่ ส่วนค่าใบท่านก็ออกเองนะครับถ้าค่าดำเนินการก็ผมฟรีให้นะครับค่าน้ำมันนะง่ายๆผมไม่ไม่คิดอะไรนะครับเดี๋ยวจัดการให้ท่านรอรับเอกสารอยู่บ้านนะครับ ส่งเอกสารมาอย่างเดียวนะครับ สวยงามนะ สวยงามนะครับอ่าโอเค ถ้าสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะต้องการเครื่องดำเครื่องแดงมีหมดนะ ผมมีทั้งเครื่องดำและเครื่องแดงนะอ่าเครื่องดำก็ท่านจะซื้อท่านเอาเป็นพวกนักวิทยาสมัครราชการก็ติดต่อมานะครับ นะเครื่องนี้เครื่องแดงนะฮะของประชาชนนะครับไปใช้ในหน่วยงานของท่านนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ